สวัสดีครับเป้าซาด
อ้าวสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้มาหยังก่อนมื้อนี้มาทางไหน
นี่ว่าสิมาซื้อผักบุ้งครับเอาผักเขียวนี่ตอนผักบุ้งเอาปลาครับ
อ๋อครับผม ครับผมผักเขียวนี่บ่
จ้าผักเขียวนี่แหละ
ครับ
ตอนเอารถดึงขึ้น
เอารถดึงขึ้นเอารถคันนี้เนาะ ครับผม
หมานบ่หมานมาหลุดน้ำกันพี่น้อง
มันมามันมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเอาครับพี่น้องมามาลุ้นน้ำกันครับ ครับจากเบ้าซาดแล้วก็เห็นบ่ปลามัน ดิ้นขึ้นแล้วครับ นี่เห็นบ่ครับ เอาแหวกแหวกจังซี่กับผู้หูกันมันเลิกเด้นี่แม่นธรรมดาเลยเลิก ห่วย
ร้อยบ่ร้อยเอา
โอ้กะท่านกับผู้นั่นแล้วเว้ย เลิกเที่ย โอ้มาจากไหนนอน โอ้เลิกเที่ย น้อยๆเลิก นี่ครับวิธีการก็จังซี่แหละครับพี่น้อง อ่าคือ หาอยู่หากินครับผมสิมานบ่มานก็มาเบิ่งนำกัน อันน้อยๆแต่มันบ่น้อยดอกครับพี่น้อง ปลาเด้ครับมันบ่น้อยครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งนำกันครับ ลุ้นเบิ่ง เขาเจ้าเคยเฮ็ด เมื่อวานนี่ก็สาหนึ่งนะเมื่อวาน
แม่นบ่
แนวนี้คือกัน
แต่ว่าผักบุ้งหนากว่านี้บ่
ครับหนากว่านี้ครับเมื่อวาน
เบิ่งอยู่เพิ่นเบิ่งในเฟซเพิ่นเอาเปิดให้เบิ่งอยู่นี่
ครับครับ แต่ว่านี่มันได้ก็พอสมควรอยู่ตัวใหญ่ของเขาอยู่ปลาก็ได้เมื่อวาน
อืม ว่า
ครับ
ปลาไหลก็ได้หลายตัว
ปลาไหลได้แค่ สองตัวครับแต่ว่ามันตัวน้อยผมผมก็เลยบ่เอาปล่อยคืน
อ๋อ
ครับ เมื่อวาน
ก็เฮ็ดเฮ็ดตัวเฮ็ดเฮ็ดว่านเดียวนี่บ่
ครับเฮ็ดบ้านที่บ้านเดียวเดียวแต่ว่าผมเอาขึ้นเมื่อสาเลยเมื่อวาน
อ๋อแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดสองว่านเนาะ
ครับครับ
ว่านเดียว
ครับ
ถ้าแม่นผักปอดหรือผักตบชวานี่ ปลานี่คือสิหลายเนาะ
แม่นแม่นครับ แต่ก่อนมันเป็นผักปอดเด้ แต่นี่ผักปอดผักตบมันตายไปนะ
อืม เพราะว่ามันสู้ผักบุ้งบ่ได้
ก็เลยกลายเป็นผักบุ้งครับผม นี่ครับ
ทางบ้านไปหาสอนแต่สอนผักปอด
ครับครับ
โอ้เก่งเว้ยลอยน้ำ
ครับ
สอนเลย
ครับ
ว่าลอยน้ำนี่ยอม
ครับ <laughs> ผู้ผู้เขาชำนาญการเจ้าของพื้นที่อยู่น้ำลึก
แม่น
ครับ อ่า
แต่
โอ้สิถึงจั่งใดน้อบาด
ปาก ของเจ้าของเนาะ
ครับครับ
ผมเคยชิน
ครับครับความเคยชินของเขา
ต่างกัน
ครับ อ๋อพี่น้อง การหาอยู่หากินความเคยชินของเขาครับพี่น้องแต่ว่าผมให้ผมเฮ็ดผมคือสิเฮ็ดบ่ถนัดปานใด
นะ
นะครับคนบ่เคยครับ ผู้เขาเจ้าชำนาญเนี่ยเขาเจ้า
เคยเนาะ
โอ้เก่งขนาดพู้นน่ะ
เออ
ครับ
เขาก็
โอ้
ชำนาญแล้ว
ชำนาญแล้วครับ
โอ้ยเป็นตะเขาปลาแต่น้ำ
โอ้ ครับได้กินหลายอยู่อยู่ครับ
แม่นว่ะ
เออซิมเป็นยาไปติจุลินทรีย์
เอ อหรือว่ายาดอง
<laughs> ยาดองไว้หั่น ครับ แต่มันก็บ่ออกง่ายๆดอกปลาครับ มันอยู่ในเหือนนั่นแหละครับ
มันหนาวมันหนาว
อยู่ในเหือนในหากมันนะครับ บ่ออกง่ายๆเด้
ถ้าอากาศหนาวเนี่ยบ่ค่อยดีเลย
ครับบ่หนีเมื่อวานนี่ก็ยังอยู่อยู่ครับบ่ออกเสยตื้อเว้ยอยู่ เป็นกำลังใจแล้วก็ลุ้นให้เท่านั้น ครับ กำลังใจและลุ้นให้นะครับ เขาเฮ็ดแนวใดครับพี่น้องเบิ่งครับ วิธีการ ต่อไปเราสิได้หาอยู่หากินได้ครับพี่น้อง ครับ เออครับเอาครับ เอาเอาครับ มีปลาเด้ครับพี่น้องบ่แม่นบ่มีปลาเด้ปลามันก็สิซ่อนตัวอยู่ในหากผักบุ้งครับ หากผักบุ้งในไอ้เถาวัลย์อิหยังมันสิอยู่ในนี้ล่ะครับปลา ปลาไหลปลาอิหยังบางเทื่อมีปลาไหลพร้อมครับพี่น้องเราลองมาลุ้นนำกันว่า เขาเจ้าสิได้หยังแหน่ครับพี่น้อง ปลาหยังแหน่เมื่อกี้ปลาเต้นครับ โอ้ตัวใหญ่แรงขนาดเดะครับ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังหมุนหาทางครับ สิเอารถไถแก่แต่ว่าเพิ่นสิแก่แบบใดผมก็เพิ่งเคยสัมผัสครับพี่น้อง อ่าครั้งแรกเลยนะครับ อ่าในทีมงานของบ่าวชาย ศรีเกษนะครับเป็นครั้งแรกนะครับก็ให้บ่าวศาสตร์เพิ่นลงไปนะครับเป็นบ่าวศาสตร์ นะครับเป็นบ่าวศาสตร์นะครับ บ่าวศาสตร์แล้วก็บ่าวเกต นะครับมาหาน้องอีกผู้หนึ่งครับมื้อนี้ครับ <laughs> หลานน้อยโอ้เก่งแต่ว่าขับรถไถได้ มาเก่งคักแต่ว่า รถไถเสย ยอมรับเว้ย แหมเข้าท่าเว้ยเด็กน้อยนี่ล่ะครับเบิ่งเด้อครับ แม่นธรรมดาครับเป็นเด็กน้อยครับ <laughs> ให้เด็กน้อยขับรถไถอะครับพี่น้อง คักพอแล้ว มันน่ะมันยกมันขับมาถอยยกให้พร้อมมันแน่นอนขนาดเดะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าเขาสิเฮ็ดแนวใดครับ มัดครับพี่น้อง มัดให้แน่นโดยสายพานนะครับเขาสิใส่เกียร์จั่งใดครับพี่น้อง โอ้ครับ มัด ลากใส่ครับ โอ้ผู้เขาเจ้าชำนาญเนาะครับ ปั๊บ นี่ครับเนี่ย เบิ่งครับพี่น้องโซเฟอร์สุดยอดเลยครับพี่น้อง ถอยถอยจักหน่อยโซเฟอร์ แน่นอนครับโซเฟอร์ครับ เบิ่งโซเฟอร์เด้อครับพี่น้องสิลาก เกียร์ใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์หนึ่ง ค่อยๆเบาๆครับโอ้เก่งขนาดเลยครับพี่น้องเป็นไดครับ เป็นไดครับพี่น้องโอ้ ครับคุณน่ะ ครับโอ้ ครับโอ้แน่นอนครับพี่น้อง คุณน่ะครับ โอ้ครับ คักเว้ยแน่นอนครับ คลิปนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ สุดยอด นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ แน่นอนนะครับพี่น้อง โอ้แน่นอนครับ แน่นอนขนาดเลยครับ ให้ตะลูกตะล้านครับพี่น้องเอ้ย
มีโอบ่นี่อู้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 
ครับ โอ้มีบ่ครับมีบ่ครับโอ้ครับปลาคอ
อู้ หาเขากล้องมาถ่าย
เห็นบ่ครับเห็นไหมฮะ นี่ไงครับปลาช่อน
โอ้
นะครับเห็นสองตัว นะครับ
บาง
มีปลาดุกด้วยนะครับปลาสลิด นะครับปลาสลิดนะครับนี่ไหมฮะ
เนาะปลาคองก็มีตัว
เนี่ยปลาช่อน
ก็มีปานนี้แหละโอ้ยซ้ำนี่บ่เอาดิ
โอ้มีหอดปลามัดวะ โอ้เห็นไหมครับเนี่ยฮะ
บ่มีเลยซ้ำนี่ บ่มีบ่ดี
นี่ครับ เนี่ยปลาช่อน
เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่ครับเขาไม่เอาครับตัวเล็ก
มันบาง
นะครับ
โอ้
นี่ครับ
พ่อใหญ่ไปสอนท้าคุณรวด
นะครับเห็นไหมฮะ
สาวเดี๋ยวครับ เอาไปสอน
โอ้โหครับ
โอ้ยซ้ำอยู่วันนี้แม่
ปลาช่อนเขามันเล็กมากครับ
ที่มีไงซื้อ
เขาไม่เอานะครับ เขาไม่เอานะฮะ ดูเลยครับ ผมให้ดูก่อนนะครับนี่ปลาดุกนะครับ นี่ปลาดุกโอ้โหปลาช่อน นะผมให้ดูแต่ว่านี้ไม่เอานะครับก็คือเอาคืนแหล่งน้ำเหมือนเดิมนะครับเขาต้องการตัวใหญ่กว่านี้ นะครับ น้องเขาบอกว่าต้องการตัวใหญ่นะครับนี่คือปลาสลิดนะครับผมให้ดูนะครับ
หน่อยได้หน่อย
เนี่ยเห็นไหมปลาสลิด
มันได้หน่อย
นะครับเนี่ย
โอ้ย
เล็กเกินเห็นไหมปลาสลิด
ซ้ำนี่หน่อยเด้อ
นะครับ เอาสุชาติจับ ครับนี่ครับสุชาติ นะครับมาสุชาติด้วย นะครับ นี่ครับ โอ้ไม่เอาครับพี่น้อง นะฮะ ก็จะมาดูกันว่าหมดแค่นี้เหรอมีเปล่า มีปลาไหม
ไปปิดครับปิดครับ
เอากลับ ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็กลับ เขาบอกว่ามันไม่หมาน
บาง บางโคตร
นะครับ
พักก็บาง
ไม่ได้ครับ อันนี้ถือว่าเขาเอาเก็บ ลงเหมือนเดิมนะครับดูนะครับผมจะให้ดูปลานะครับว่า นะดูดิ นะครับนี่ฮะ ปลาช่อนนะครับนี่ปลาอะไร อันนี้คือไม่เอาใช่ไหมครับ
เอา
เอาเหรอ นะครับดูครับ โอ้
เอาออกเบิดแล้วบ่ปลา
ครับ ปลามันเล็ก
เฮ้ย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 
ครบ
ตอนนี้บ่ได้
ก็ยังมีอยู่ครับ
ขาเนาะ นี้เขาบอก
ไม่มีแล้วครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ครับนี่ครับพระเอกคู่ใจนะครับที่เคยมาด้วยกัน แต่เมื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง ฮะ มันสวัสดียังนี่หืม สวัสดียัง สุดยอด นะนะ สวัสดียัง เดี่ยวโลด
พักจังหน่อยเนาะ
เอ้ยไม้ไม้ครับเมื่อกี้ปลามันตัวน้อย นะครับเขาเพิ่นก็เลยบ่เอา เพิ่นก็เลยมา หาอีกไม้ใหม่ครับพี่น้อง มาเบิ่งไม้นี่ครับสิเป็นยังไงครับพี่น้อง นะครับ โอ้ โอ้โหเขาขึ้นกินเกือบหมดแล้วตัวนี่
ใหญ่โหดใหญ่โหด
เหลือซ้ำนี่ครับพี่น้อง
นะผู้หญิงเอายับเขามาให้ได้ละปาดเขามาไหนนี่นั่นปาดที่เออมันใหญ่โพด
ครับ เขาขึ้นกิน หลายเทื่อแล้วตัวนี่ครับ
แล้วปาดตรงไปนี่มันสิบ่อุ้มผาแง่เขาที่
ครับ
เออมันสิผาแง่เขาสิบ่ตุบ พ่อบ่ซ้ำ เออเอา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 เจ้ารถ
นี่ครับพี่น้อง
เอาไปเลย ปาดตรงไปเลยนะนี่เออ ตัวนี้มันอยากหนานะ
ครับ เริ่ม
ตัวมันไม่ใหญ่
เอาเกลียวนะครับ
เออหญ้าไส้พร้อม
ไอ้ เกี่ยวออก
หากมันก็เลยอยาก
นะครับเกี่ยวพวกหญ้าใส่
หนาในจักหน่อยนะ
แต่ผมก็บ่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหญ้าอิหยังนะครับ รู้แต่ว่าผักบุ้งครับพี่น้องแล้วก็มีหญ้าปนอยู่นี่
ผาแง่มันบ่ใหญ่ปานใดอะนะเพราะตัวนี้มันสีออกเป็นใหญ่อยู่
ครับ ทีมงานนำมาครับ คุณนะครับ แหมแน่นอนขนาดเลยคนขับรถไถวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
คนขับรถไถ
เดี๋ยว
อาจสิย้อนแสงจักหน่อยแหน่เด้อครับพี่น้อง ในการย้อนแสงจักหน่อยหนึ่งก็บ่ว่ากันนะครับ
เป็นได้น้ำตาเนี่ย
เพราะว่ามันบ่ถนัดปานใด นะครับ เจ้าตัดออกเรียบร้อยแล้วครับ
มันเป็นสายอีสานตาเนี่ย
สิเป็นแนวใดน้อครับ พี่น้อง
น้ำยึดติดก่อน
นะครับ เอาไว้ครับพี่น้อง สุสานนะครับด้วย สุสานแล้วก็น้องเกด น้องเดชครับตัวที่พอพิษมันสื่อไข่กัน น้องเดชเนาะครับผมก็ติดป่าตะเกดเกต อันนี้น้องน้องเกดนะครับน้องเดชนะครับกับเบาสุสานนะครับ เป็นผู้ลงน้ำ เย็นๆนะครับ แช่น้ำแข็งบ่เนาะน้ำแม่ น้ำน้ำมันแช่น้ำแข็งบ่ อย่างไหนเนาะครับพี่น้องเอ้ยครับ
เจ๊ตัวซ้ายว่าดีเด้ เก็บที่ซ้ำเนี่ย
ไปอีก เดินนาไหม เดิน แผนกนี่กำลังพี่น้องมาเนี่ย นะครับ
ปล่อยมันตาขนาดผม
เออปลาคอใหญ่ครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ทางไหนล่ะปลาคอใหญ่ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ดีเลยครับพี่น้อง มันธรรมดา มาดูนะครับว่า นี่ครับเป็นไม้ปลาช่อน นะครับเป็นบ่อครับพี่น้องปลาข้างนั้นครับ เห็นปลาไหม นะครับปลาเห็นไหมครับ โอ้คุณนะครับ ปลาช่อนนะครับ ก็จะจับ โอ้ครับเดี๋ยวบักไงเลยครับ เห็นบ่ครับคุณนะครับ
ให้เฝ้าปลาล่ะ
โอ้คักเว้ย คุณนะครับ
เก่ง
ปลาอยู่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
แต่ดีป่ะปลาเก่ง
แค่นี้ก็พอในครัวเรือนนะครับ
ตัวใหญ่ด้วยตาเนี่ย ปลาเก่งตัวใหญ่เนาะ
แต่ไม่รู้ว่าจะยังไง เราก็ดูกันไปนะครับ
สามรอบไม่ได้สิเบิร์ดเนี่ย
นะครับมาดูครับ
หนา
นี่ปลา
ดูลงใส่เราจี
นี่ครับนั่นนะ
ดูลงใส่
นะครับตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ปลาสลิด
โอ้ขอทางเพื่อนอยู่ครับพี่น้องนี่ครับการวิธีหากินพุ่นนะตัวหนึ่ง
ปลาไหลปลาไหลน่ะวะเอาปลาไหล
นั่นนะพุ่นนะ ครับ
ได้หรอปลาไหล
นะ
นั่นไง
นะครับนะฮะ
ตัวนี้น้อยนะ
ตาของคุณครับพี่น้อง โอ้แตกกำจน นะครับเอาจับ ครับ
หันมาทางนี้หนูจับให้
นี่ครับ เอาจับ
เร็ว
ครับ รอครับ พี่น้อง
รอป้า
ครับ ครับ โอ้ขอทางของเขาเมีย อันน่ะล้นแล้วปลาปลาสลิดอ่ะตัวหนึ่ง ครับ นั่นธรรมดาครับพี่น้อง โอ้ เย็นครับ
ไปจีบกลับไป
ครับ
โอ้ยจับบ่ได้จับ
ปลาสลิดใหญ่ครับพี่น้องใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ใหญ่วะ โอ้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องพี่ปลาสลิด ที่ไม่ใหญ่ครับ ที่ผมเห็นบ่ครับปลาสลิดนี่ ครับเอาจับครับพี่น้อง ครับปลาสลิด
น้อยน่ะสวยมันคือกะ
ครับ คงหมด นี่ครับปลาหมอปลาเข็งครับ อยู่นี่เอาปีนกันไปพุ่นผู้ซาด พินครับ
โอ้ยหนาปัญหาปัญหา
นะครับ
เอาละเอาละ
มีพอแล้ว
โอ้ แม่นธรรมดาของเขาครับ
ตายเบิดแล้วไปเบิดแล้วปลา
แน่นอน ธรรมดาให้ย้ายร้านข่อย เก่งแท้ว่ะพุ่น พุ่นน่ะเก่งแท้ว่ะ พุ่นนะครับ โอ้ แม่นธรรมดาเลย แน่นอนครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ธรรมดา ธรรมดาเด้เจ้าว่า แน่นอนขนาดพุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ ธรรมดาดิครับ โอ้ แน่นอนเลยวะ ครับพี่น้อง แน่นอนเลย ครับ แน่นอนเลยมันธรรมดาดีเลยครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ แน่นอนขนาดครับพี่น้อง ครับ ครับ โอ้ครับพี่น้อง แม่นธรรมดาครับพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ โอ้ เขาตีเจ้า แน่นอนแต่ว่าพูดน่ะ หักเลี้ยวอยู่วะ อ่า สุดยอดครับ แหม แหมมันธรรมดาเลยวะ โอ้ เจ้าเก่งขนาดเลยวะ เก่งแท้ โอ้
เชื่ออยู่บ่ เชื่อพุ่มอยู่บ่ เชื่อผีอยู่บ่
นี่พอกันเจ้าครับพี่น้อง
บ่ได้เก็บบ่ลงมา จอดเลยจอดไว้ อย่าคาดอย่าคาดอย่าคาดไปอย่าคาด อย่าคาด
<laughs> โอ้ แน่นอนน่ะอะไรดินมันนี่ก่อน คุณนะครับเปิดอะไรแล้วครับคุณน่ะ คุณนะครับพี่น้อง ลงรถได้แล่นหนีเลยวะ โอ้ <laughs> ครับพี่น้อง สุดยอด นะครับ เบิ่งมุมต่อไปครับพี่น้อง
ไม่
นี่ครับปลาที่เพิ่นหามาได้ครับเพิ่นก็ย่างเกลือ เผาเกลือกินนะครับ
หัวไปแล้วผมลงกินต้องตัวสับ
ปลา ครับ
หน่อยมันจะเอาการเนี่ยตาตาเลย
อ่า
ขาบ่ได้ไปลูก
ก็แล้วอยู่แล้วซะน่ะ
รู้แต่มันเคยมันมีมันมีแต่ปลาใหญ่
อ๋อ
เนี่ยมันเคยแต่ปลาใหญ่มันก็มีแต่ปลาใหญ่
เป็นหอมปลาเนาะ
เออเป็นหอมของมันนะ ปีกายนี่บ่ได้สาบ่มันบ่มีปลาที่บ่อน ปลาหรือปลาเจ็ดหมื่นบ่
ขายนะ
บ่ได้หมายถึงว่าหมื่นปลานะ
อ๋อ
ก็ได้ขายกันเงินห้าหกพัน
ปลาตัวใหญ่เติบอยู่เนาะปลาพุ่นก็ได้ ของเฮาอยู่แหม
อ๋อตรงป่า
ฮะ
คือทางบ้านเฮาเด้ บ้านผมมีแต่สูบขาดอย่างเดียว มันบ่มีปลาขาบเพื่อจับเบิดเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้สูบที่นี่ครับก็ขอยมาอยู่ดิเอาสินะเขามาอยู่ดิเกือบยี่สิบปี บ่เคยสูบจักเทื่อ
บ่ได้สูบ
แต่ถึงกินไอติมผมก็กินด้วย
มันก็ซ้ำมันนั่นล่ะวะซ้ำว่ามันมีพ่อแม่ตายนี่ล่ะเวลามัน
มีพอพัน
แม่นพ่อพันธุ์ ที่เห็นกันนี่ว่าดีเนาะไม่กินตลอดอยากกินยามใดก็ลงเอาซื่อแหม
ก็มันบ่ได้ไปขายผู้ใดที่ล่ะที่ไปขายผู้ใดเนาะ ก็คือจังซี่แหละข่อยเขาเจ้าเขาก็เขาเจ้ามาสั่งก็ก็จังสอนขายให้จังซี่แหละ เขาเจ้ามาสั่งเขาเจ้าอยากได้เขาเจ้าก็นี่ก็เขาก็สอนขาย เอาใส่หม้อตัวรอบเดียวเนี่ยมาเอาปลาขึ้นอีกสี่กิโลออกมาเศร้าเลย
อันสนิท
ว่าสลิด
พูดนะลูกแต่นอนนาแท้นอน
หมายมันหมายมันใหม่เด้เพราะว่ามันเพิ่งจะโรคม่วงใหม่พ่อบาทมันก็ไม่เคยถึงแม่บ่ล่ะ ปวดเป็นปุ๊บเลยแล้ว พอว่าเศร้าหนาวปัดที่บ่เฮ็ดก่อนผมบ่ไหวแล้ววันหนาวอ่ะ เพื่อนนี่สูบปลาได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมบ่าวชาย ศรีเกษนะครับกะบ่าวชาตินะครับ นะฮะก็มาเบิ่งก็มาเบิ่งดูแลกันนะครับ
ถ้าเป็นสีที่พวกกินซ้ำเก็บขึ้นบ้าน
หลังจากนี้ไปก็ผมก็ต้องขออนุญาตเด้อครับพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะครับ
ปลาไหลหน่อย เออ
ว่าปลาเพิ่นสิเอาไปกินจั่งใดครับพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
ครับ
พอเอาดึงผาแก้วรถ
ต้องขออนุญาตนะครับ ฝากติดตามคลิป
มาห้อยไปกันดิ
บ่าวชาย ศรีเกษ นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ในคลิปดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่ครับ
วันนี้ปืนจะเอายังไม่ใช้หม้อเอา จะเอาไม่กินเสียลง
พี่น้องเอ้ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับส่วนปลาเพิ่นก็คงสิแบ่งปันกันนะครับเอาไปอยู่กินในครัวเรือนของเพิ่นนะครับ ส่วนหมู่ผมนั่นก็คงสิ เดินทางเข้าที่พักหมู่ผมนะครับ สำนักงานรีสอร์ทกลางทุ่งนาเหมือนเดิมกางเต็นท์ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็คือมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานซื่อๆดอกครับว่าเขาเจ้าทำมาหากิน นะครับก็เลยได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเอาปลาขึ้นผมก็เลยมาเบิ่งครับ นะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวชาย ศรีเกษบ่าวชาตินะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ
เอาล่ะถูกไหม ก็ล่ะ
เป็นไดสุชาติหมานบ่
ได้อยู่ครับหมานอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ
ครับผมหนาวบ่ล่ะบัด
บ่ปานใด
โอเค
พอส่ำหนึ่ง
พอส่ำหนึ่งเนาะ
ก็หดหดหดแหน่อยู่หรอก
พอหำหดนี่ <laughs> พอหำหดนี่ว่าซั่นว่าโอเคครับพอหำหด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมบ่าวชาย ศรีเกษนะครับบ่าวชาตินะครับแล้วก็
ตาจะเอาการด้วยปะพ่อใหญ่ข้าวทุกปี
บ่าวเดชนะครับก็ฝากขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ หนาว
เอ้า
สวยหนาจะเย็น
ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำหมาตัวนี้เนี่ย
<laughs> จังว่าโอ้